ชมค่ะไปดูนะคะข่าวเกี่ยวกับเรื่องของหายอีกแล้วค่ะคุณเอกนรินทร์คะวันนี้พันตำรวจโทนะคะสถานีตำรวจแม่ริมเชียงใหม่ค่ะได้เข้าแจ้งความว่าสร้อยคอทองคำเนี่ยหายไป2
ครับ
บาทนะคะพร้อมกับพระเครื่องระหว่างเดินทางไปราชการบริเวณขนส่งเชียงใหม่หากผู้ใดเก็บได้ก็จะมีรางวัลให้ค่ะ พันตำรวจโทภาสกรปกปิงเมืองรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้เข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทอดุลสวยสมพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ท่านก็ได้แจ้งว่าสร้อยคอทองคำน้ำหนักถึง2 บาทค่ะเป็นลายโซ่นะคะที่สวมใส่ที่คอพร้อมกับเหรียญเงินพระพุทธประธานยศบารมีพระซุ้มกอและอัฐิบรรพบุรุษทั้งหมดเลี่ยมทองได้หล่นหายไปโดยไม่รู้ตัวค่ะแล้วท่านก็แจ้งว่าไม่รู้ว่าหายไปช่วงไหนเวลาไหนระหว่างเดินทางมาราชการที่บริเวณสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คือพอรู้ตัวนะครับก็เลยเดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์นะครับซึ่งเหรียญเงินพระพุทธประธานยศบารมีจะมีรหัสด้วยนะครับ0252จึงมาแจ้งไว้เป็นหลักฐานพร้อมประกาศหากผู้ใดเก็บสร้อยคอทองคำและพระได้จะมีรางวัลสมนาคุณให้อย่างงามครับเนื่องจากเสียดายและห่วงมากเป็นสร้อยคอทองคำที่สวมใส่มาเป็นเวลากว่า10 ปีแล้วและยืนยันว่าไม่ได้ไปลืมไว้ที่ไหนซึ่งตนเวลามาทำงานจะสวมใส่ทุกวันหากพบเห็นหรือเก็บได้นะครับสามารถโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0843331898 ครับ
ค่ะก็